เอาบัดนี้แม่แตนสิกลับบ้านแล้วเด้อแม่เอาบรรยากาศมาฝากคนต่างแดนทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้หลายๆทางคุณกับเบิ่งเด้อแม่แตนพามาเบิ่งทงแล้วบัดนี้ผู้อยู่ต่างประเทศ นี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยมาปลูกบักแตงเขาไถให้เขาปั้นให้แล้วเขามาปลูกบักแตง ปลูกแล้วฝนตกน้ำท่วมบัดนี้มันสิเป็น เกิดให้ข่อยบ่คือที่แตงข่อยสิเน่าข่อยสิไปซื้อใหม่ซะบุ ได้เครื่องนึงปลูกมาได้เครื่องนึงหั่นล่ะ มองนี่ว่าสิเอาบักอื้อมาปลูก แต่ว่าในบักอื้อมันยายสวยจักก็ไปใช้หาก็บ่พอ สิได้ไปซื้อใหม่ นี่แหละเพิ่นมาปลูก ก็เฮ็ดกินนี่ซุปีละว่าแต่ว่า ปีซุปีก็ให้เขามาไถให้ปีนี้ก็น้องชายมาเฮ็ดนาก็เลยให้เขาไถให้แล้วเขาก็เลยเมีย เขาปั้นให้แล้วอย่างดี ยังทางนี้บ่ทันได้ไถว่าสิปลูกข้าวโพด สุมก็บ่ไหม้บ่เบิดวางแลง ให้เขามาปั้นให้บัดนี้ข้อยก็สิปลูกข้าวโพด ปลูกสุดนี่เลยถ้าไม่กินนะพี่น้อง บ่ทันได้ปลูกเอิ้นพี่น้องมา <laughs> ข้อยอยากหัวอยู่ดอก เดี๋ยวนี้นี่เลยป้าเขา ญาติพี่น้องกันนี่โอ้คือเป็นตำหน่อไม้คือเป็นตะเกิดแต่ว่า กอมันเขียวๆไม่ใหญ่ อื่นเสามาหาหน่อไม้กันนะ มาบ่ นี่ต้องเกิดเข้าไปหอดเลี้ยงเขาอยู่บ่ ไปบ่
ไปรอนี่ล่ะมาชมทุ่งฝนตกใหม่
ไปให้หมาเห่าติ
ๆมาทางใด
หมาเฮียนเนี่ยเห่าบ้องบ้องบ่จ้ะ
อ๋อติเฮามาเบิ่งแบบยามแลงสูดบรรยากาศ
มันอันมื้อนี้บรรยากาศดีที่ฝนตกเช้าไหม
ดีคัก
เย็นดี
อ๋อ
ป่าเขาก็กำลังเขียว ม่อนเขาเด้หญ้าหลายกว่า เขี้ยมันแข็ง
<laughs> แม่ใหญ่แตนนี่เจ้าก็คิดแต่มันแซง
มันแข็งเขี้ยกโรกเรียอย่างนี้ประมาณ
นี่ อ่ะไปย่างไปเบิ่งซั้น
นะ
ย่างเบิ่งแล้วจั่งกลับไปเอาเสียม
มันพูดเลย บ่
แน่จริงอะ
ขุดดูนี่มันเหนียว
บ่
ดินมันเปียก
อ๋อ ดินเปียกตั่วขุดง่าย
คนง่ายมันเปียกพวกนั้นก็ที่เจ้าของนี่แล้ว
แรงเจ้าของบ่ถึงแม่นบ่
บ่แม่นมันเปื้อนขี้ตม
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
ขุดให้หน้าเขาเจ้ามันรุนซะกัน ได้สิจับเอาอยู่
<laughs> ขุดคูนาให้มันเสมอกันบ่มาขุดมันแซง ป๊าดแม่ นี่ อันนี้หนูว่าต้องมีอันแมงจีนูนกินเดะเนี่ย
ต้นเปื่อย
คือแม่นหนอน
เปื่อยใหญ่ใช่ไงอยู่เลย
ก็สิเครือเก่าที่แม่ขุดนั่นล่ะ
ว่านี่ขุด
บ่ นี่หม้องนี้แม่ขุดอยู่นี่
นี่คือเชื่อไง เอ็นมาคน
มื้ออื่นจั่งมาขุด หมายไว้
มันจะมาด่ากูด้วยบางเอ้ยพวกนายทั้งหลาย
พู้นน่ะ
หลายแท้
แม่คันฝนตกใหม่ๆจั่งซี้คันแม่นจั่งซี้อันยามกลางคืนเขาไต่อิหยังกัน
ใส่กบใส่ปลา
ไต่กบ โอเคไต่ปลาจั่งใดฝนใหม่มันสิมีปลามาแต่ไส
ว้ายเห็นบองหวดว่าหันบอกอ้อมได้ตั้งว่าเครื่องซ้ำคนซื้อมาตัวนึง70 บาทตัวบางแง่พ่อแขนนี่
มันก็บ่มีหนองอิหยังมันก็สิว่าไปหม้องที่แบบว่ามันมีหนองบ่
นี่หนูไม่สั่งแล้วคุณที่หน้าเห็น
อ๋อ โอเค บ่คันแบบนี้แหมที่จะมาไต่อิหยังรึมันบ่ต้อง
ใส่กบใส่เขียด
โอเค
นี่เห็นบอกอึ้งกำลังห้อง
เสียง
นี่บ่
เสียงอึ่งบ่นี่
แต่ก็ไม่เจอเลย อยู่เหงาเปื่อย
นั่นเสียงหยัง
เสียงอึ้ง
บ่แม่นเสียงหยังปลาบ่อนนี่ล่ะ
โอ้ยตายมันจะบอกไม่ได้คนนี้ นั่นน่ะหนูโก้มาใส่เบ็ดน้ำมันนี่ดิ
บ่
แม่นย่ำเขาเขียว
อ๋อ ใส่เบ็ดนาผู้อื่นได้อยู่บ่
ได้
โอเค
ลูกใส่กลางคืนยามกลางคืนเนาะกูเมียกลางคืนเนาะ
โอเค
ได้หลายตัว ย่างไปเบิ่งว่าคุณกันนะ ขาส่งเปียกเด้อ ขาข่อยบ่เปียกเด้อ
บ้านที่เห็นเนี่ยบ้านหนองมัดค่ะ เพิ่นมาซื้อใหม่ ไปแล้ว มาย่างเล่นตามคูนา ข้าวกำลัง เกิด เขียว ฝนตกใหม่ๆ กลิ่นดินมันก็หอม เนาะแม่หอมดินเนาะ
ลมขุมมันขาหักผู้ที่เขาตะเกา
ว่าขุดแล้วบ่ถม อันนี้คือหญ้าให้งัวเนาะอันนี้ แบกอิหยัง
ฟื้นนี่ ฟื้น
นึกว่าไม้ไล่หมา
ฟื้น ไม่แบกไม่เบลฟื้น
ไปกลับเราค่ำแล้ว
ทำแล้ว บรรยากาศดีดีบ้านข่อย เย็นชุ่มฉ่ำเบิ่งแหน่พุ่นน่ะออกมาเบิ่งทงไร่ทงนาเขากำลังสิขึ้นคานิ้วมือนี่ล่ะนี่ เทิงเขาเทิงหญ้าพร้อมกันเลย โอ้ยเขียดก็ได้ เบิ่งได้สิบัดสิเมียก็เอาฟืนไปนำดินี่
พูนเขียดกระไดน่ะนะผู้ใด
หน้านี่ หน้าไอ้บังหลานบังทำเรียนลูกแม่ป้าดับ
บ่ข้อยคิดว่า ข้อยคิดเว้าเจ้าเว้าข้อยบ่คิดว่านาเจ้า
บ่
โอเค
หน้าข่อยบ่มีดอกอยู่ไกลบัดนี้พุ่นอยู่พุ่น3 โลพุ่นจังฮอด แต่ว่าหน้าทางนี้ไกลอยู่บ่ออกไปดอกมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะยังสิไปส่องเบิ่ง สิเกิดบ่บูเขาน้ำท่วมแล้วว่านแล้วว่างเมื่อก่อนมื้อนึงอันนี้เขาว่านเป็นอาทิตย์แล้วนี่มันเกิด เงาแล้วงามแล้ว ลูกอันยายในบ้านคำเลี้ยงลูกหลานไม่ใช่สวย เขาก็ มาเอาลักเอาฟืนเขาตัวกัน ฟืน